ก็มาต่อคลิปอีกครับ เป็นการ control ระบบอัตโนมัตินะครับ คราวที่แล้วได้พูดถึงการ control แบบ manual นะครับ ตอนนี้เราจะมา control แบบ auto ครับ control แบบ auto ก็จะตอนนี้หน้าตาก็จะประมาณคร่าวๆนะครับ เราก็สามารถเซตค่าของจำนวนครั้งที่ลูกสูบวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ ในการทำงานของเรานะครับจำลองการทำงานของเครื่องจักรนะครับ ก็คือกระบอกสูบที่หนึ่งก็คือชุดข้างในสุดนะครับ ที่สองที่สามที่สี่ทำงานตามลำดับครับ โดยเริ่มจากกระบอกสูบที่หนึ่งนะครับ สมมติว่ากระบอกสูบที่หนึ่งต้องการให้ทำงานอยู่ที่ประมาณสองครั้งนะครับ แล้วก็สองก็สองครั้งสามก็สองครั้ง แล้วก็สี่ก็สองครั้งนะครับ เราสามารถกำหนดค่าจำนวนครั้งให้ทำงานได้นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ กดปุ่ม Auto ปุ่มเดียวนะครับ ทุกอย่างจะรันหมด ที่สองนะครับ จุดที่สามครับ ตอนนี้ลมจะอ่อนๆแล้ว จุดที่สี่ครับ โอเค ก็จะเอ็นโปรแกรมประมาณนี้ครับ ทีนี้เราสามารถแก้ไขค่านะครับ เช่นสมมุติว่าต้องการชุดที่หนึ่งจำนวนสามครั้งนะผมก็จะมาคีย์นะครับสามครั้ง ชุดที่สองนะครับ ก็สามครั้งแต่ว่าประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับหนึ่งครั้ง โอเค เริ่มเลยนะครับ กด Auto หนึ่งครั้งสองรอบนะครับสามรอบ ชุดที่สองสามรอบเหมือนกันชุดที่สามสองรอบเพราะว่าไม่ได้แก้ไขนะครับ ชุดที่สี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ